ดูขาวขึ้นแบบรู้สึกได้เลยค่ะ เป็นตัวที่ซื้อซ้ำใช้วนหลายรอบแล้วนะคะ ตัวนี้ใช้คู่กันคือดีมากๆค่ะทุกคน รู้สึกใช้แล้วหน้ามันผ่องผิวมัน bright ใช้มาหลายกระปุกแล้ว ก็จะเป็นตัวที่แบบต้องมีติดบ้าน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Primpy นะคะ วันนี้พิมจะมาอัปเดตสกินแคร์ที่ใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ การรีวิวเป็นความรู้สึกส่วนตัวและผลลัพธ์ที่เกิดจากการใช้เองจริงๆนะคะ สภาพผิวนะคะเป็นคนผิวผสม แล้วก็ผิวบอบบางแพ้ง่ายค่ะเผื่อใครจะเอาไว้เทียบเคียงกับผิวของตัวเองนะคะ ก่อนจะไปดูนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กด subscribe พิมพ์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจเล็กๆ ไว้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนด้วยนะว่าสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ แตกต่างกัน ดูรีวิวหลายๆคนก่อนแล้วค่อยตัดสินใจตามๆกันอีกทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ว่าตอนนี้พิมพ์ใช้อะไรบ้าง ตัวแรกนะคะก็จะเป็นโฟมล้างหน้าของ KIEHL'S นะคะ KIEHL'S Calendula Deep Cleansing Foaming Face Wash นะคะ ก็จะเป็นโฟมล้างหน้าตัวนี้เลยนะคะ ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะ โฟมล้างหน้าตัวนี้ที่เราชอบเพราะว่าพอเวลาที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ เรารู้สึกว่ามันล้างหน้าสะอาดอ่อนโยน แล้วไม่ทำให้ผิวสูญเสียความชุ่มชื้นด้วยนะคะ คือล้างหน้าเสร็จอะค่ะหน้ามันไม่แห้งตึงแล้วอีกอย่างหนึ่งอะพิมเป็นคนที่ชอบมีสิวผดๆบริเวณใบหน้าใช่ไหมคะ ใช้โฟมอันนี้แล้วรู้สึกว่าผิวมันสงบนะคะ สิวมันไม่ค่อยขึ้น ก็ใช้มาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ขวดหนึ่งใช้ได้นานมากค่ะ คุ้ม อันนี้ก็จะเป็นโฟมล้างหน้าแบบเนื้อเจลนะคะ ช่วงนี้ไม่ได้ใช้โทนเนอร์นะคะ เพราะว่าขี้เกียจค่ะเดี๋ยวต่อไปข้ามไปที่ eye cream เลยค่ะ eye cream ตอนนี้ที่ใช้อยู่นะคะ ก็จะเป็นของ Lancôme ตัวนี้ค่ะ เป็นสูตร Advanced Genifique นะคะ ตัวนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ บำรุงรอบดวงตาด้วย แล้วก็บำรุงขนตาให้แข็งแรงยาวขึ้นหนาขึ้นด้วยนะคะ ส่วนตัวค่ะพิมพ์ใช้เฉพาะบริเวณรอบดวงตาอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวให้ดูเนื้อนิดนึง เนี่ย มันจะมีความแบบ เป็นเซรั่มแบบนี้ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเนื้อเซรั่มบางเบาซึมง่าย แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะเลย ให้ความชุ่มชื้นดี ริ้วรอยเล็กๆอะค่ะ ตื้นขึ้น แล้วก็ช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสได้ระดับหนึ่งเลยค่ะ คือสูตรเนี้ยมันจะเป็นสูตรที่เกี่ยวกับเรื่องความขาวกระจ่างใสอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครแบบใต้ตาดำคล้ำนะคะ ก็ไปลองดูได้ค่ะสูตรนี้ ตัว applicator นะคะ เหมือนทรงไข่มุกทรงรีนะ เวลาที่พิมพ์ใช้ก็จะใช้นวดคลึงรอบๆดวงตา พอเราใช้ applicator ตัวนี้ค่ะทุกคน มันจะรู้สึกเย็นๆ feel แบบดีอะเย็นสบายผ่อนคลายมากๆเลย ต่อไปนะคะก็จะใช้น้ำตบของ La Mer นะคะ เป็นสูตร La Mer The Treatment Lotion ใดๆก็คือซื้อตามที่เขาแบบอวยยศให้นางกันหนักมากนะคะ ทุกคน คือหลายๆคนพูดว่าแบบเออนางใช้ดีนะ ทางเราก็อดใจไม่ไหวนะคะ ก็ไปลองตามๆมาดูนะคะ น้องเขาก็เป็นน้ำใสๆนะคะ มีความหนืดอยู่นิดๆ บางเบาซึมไวคนผิวมันน่าจะชอบค่ะตัวนี้ ส่วนตัวที่เราใช้นะยังไม่ได้รู้สึกว้าวกับผลลัพธ์แบบที่ต้องซื้อซ้ำมาทุกคน อันนี้คือเราก็งงว่าทำไมผิวมันไม่ฟูเหมือนคนอื่นเขาเนาะ คือเราไม่แน่ใจว่าเราไม่ถูกกับส่วนผสมอะไรในนี้ของเขาหรือเปล่านะคะ หรือว่าแบบเราใช้ไม่ถูกเอง อันนี้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่ได้ลองใช้เองจริงๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าแบบอาจจะมีส่วนผสมบางตัวที่เราใช้แล้วไม่ถูก ในเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ อันนี้ก็ให้ความชุ่มชื้นประมาณหนึ่งนะคะ ถ้าคนผิวแห้งผิวขาดน้ำมากๆนะคะ มองหาน้ำตบแบบที่ตัวเดียวเอาอยู่อะส่วนตัวรู้สึกว่าแบบใช้แล้วว่าความชุ่มชื้นมันยังไม่พอนะคะ ใช้ตัวเดียวเดียวๆอะอาจจะยังไม่รอด ก็คืออาจจะต้องเพิ่ม skincare เป็นพวกมอยเจอไรเซอร์เข้าไปอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้ได้ แต่ถ้าตอนเช้านะคะใช้ La Mer ตัวนี้เตรียมผิวก่อนแต่งหน้าทุกคนอันนี้คือให้ความชุ่มชื้นแบบกำลังดี เพราะก่อนแต่งหน้าค่ะพิมจะใช้ base Bobbi Brown ตัวนี้นะคะใช้คู่กันคือดีมากๆค่ะทุกคนคือมันช่วยให้ผิวชุ่มชื้นแล้วก็เครื่องสำอางติดทนด้วยค่ะต่อไปนะคะก็จะตามด้วยเซรั่มของ Lancôme Genifique ส่วนนี้ค่ะสรรพคุณตัวนี้นะคะทางแบรนด์เขาเคลมไว้ว่าเป็นเซรั่มที่ทำให้ผิวแข็งแรงสุขภาพดีแล้วก็อ่อนเยาว์ภายในเจ็ดวันค่ะส่วนตัวนะคะในเรื่องริ้วรอยแล้วก็ความหย่อนคล้อยอะค่ะพิมพ์ว่าต้องใช้ต่อเนื่องแบบระยะยาวหน่อย สองสาม เดือนขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยหลังจากที่ใช้ไปหนึ่งขวดอะทุกคนสิ่งที่รู้สึกได้คือเรื่องความขาวกระจ่างใสค่ะทุกคนรู้สึกใช้แล้วหน้ามันผ่องผิวมัน bright ดูขาวขึ้นแบบรู้สึกได้เลยค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นมอยเจอไรเซอร์ของ CUREL ค่ะทุกคน CUREL Intensive Moisture Care Moisture Facial Cream นะคะตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นยาสามัญประจำบ้านอีกตัวหนึ่งเลยค่ะทุกคนคือซื้อซ้ำแบบบ่อยมากๆใช้มาหลายกระปุกแล้วคือตัวนี้ทุกคนเนื้อครีมมันจะดูเข้มข้นนะคะแต่ว่าพอเวลาทาลงผิวแล้วอะกลับไม่ได้รู้สึกเหนอะผิวเลยคือถ้าวันไหนรีบๆหรือขี้เกียจนะคะก็จะใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยหรือถ้าช่วงไหนหน้าแพ้อะไรมานะคะหน้าแห้งลอกนะคะก็จะมาจบที่น้องตัวนี้นะคะตัวดีตัวเดิมคือน้องให้ความชุ่มชื้นดีมากๆแล้วก็มีเซรามายที่ช่วยทำให้ผิวของเราแข็งแรงด้วยนะคะก็จะเป็นตัวที่แบบต้องมีติดบ้านใครที่แบบผิวบอบบางแพ้ง่ายนะทุกคนแล้วก็ไม่ได้อยากใช้อะไรหลายตัวแนะนำตัวนี้เลยค่ะดีมากๆใช้ได้เช้าเย็นด้วยอันนี้ชี้เป้าให้นิดนึงปกติกระปุกนึงมันสี่สิบกรัม หนึ่งพัน บาทนะคะพิมพ์ชอบซื้อที่มัตสึโมโตะนะคะเขาจะมีโปรโมชั่นลดราคาเหลือเจ็ดร้อยห้าสิบ บาททุกคนคือถ้าช่วงไหนที่เขาลดราคานะคะพิมพ์ก็จะซื้อตุนติดบ้านไว้แนะนำอยากให้ไปลองค่ะต่อไปนะคะ EMBRYOLISSE นะคะเป็นครีมตัวดังของฝรั่งเศสนะตัวนี้ค่ะเป็นทั้ง Moisturizer เป็น Makeup Base เป็นมาร์คให้ความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็น Cleansing ใช้เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางได้ด้วยค่ะคือตัวนี้เป็น Moisture ที่ให้ความชุ่มชื้นดีตัวหนึ่งเลยนะแต่ว่าเนื้อครีมทุกคนมันค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็หนักส่วนตัวผิวผสมมาใช้กลางวันยังรู้สึกว่าแบบผิวมันเลยนะคะตัวนี้ก็เลยเปลี่ยนมาทาเฉพาะช่วงกลางคืนแทนนะคะหลักๆอะค่ะเราใช้เป็น Moisturizer ให้ความชุ่มชื้นนะคะหรือว่าจะทาบางๆเป็นมาร์กก่อนนอนก็ได้ค่ะคือถ้าคนแบบนอนห้องแอร์อยู่ห้องแอร์อากาศเย็นๆตลอดอะทุกคนคือมันสามารถใช้ได้นะแต่ว่าถ้าคนผิวมันแล้วต้องออกไปเจอกับอากาศร้อนๆแบบบ้านเราอะพิมรู้สึกว่าใช้ตอนกลางวันนะคะมันอาจจะเยิ้มได้นะคะแต่ว่าถ้าคนผิวมันซื้อใช้แล้วรู้สึกว่ามันเหนอะไปอะอย่าทิ้งนะทุกคนคือเปลี่ยนมาใช้ทาเฉพาะตอนกลางคืนก็ได้ค่ะตัวนี้สำหรับพิมอะคิดว่าเออถ้าอยู่ห้องแอร์อากาศหนาวอากาศเย็นๆหรือว่าพกไปต่างประเทศตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมากๆยังไงก็ถ้าใครสนใจก็ลองไป test แล้วก็ลองปรับใช้ตามสภาพผิวกันดูนะคะต่อไปนะคะเป็นกันแดดของ MizuMi นะคะทุกคนคือกันแดดตัวนี้เป็นกันแดดสูตรน้ำเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะตัวนี้เกลี่ยง่ายซึมไวแล้วก็มีกลิ่นอ่อนๆค่ะใช้แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นดีหน้าไม่มันนะคะในเรื่องของความชุ่มชื้นนะคะตัวกันแดดของ KIEHL'S แถบสีส้มค่ะตัวนั้นอาจจะให้ความชุ่มชื้นเยอะกว่าตัวนี้นะกันแดดตัวนี้ล้างออกง่ายแต่ว่าไม่กันน้ำนะคะถ้าใคร ชอบแบบรุ่นกันน้ำเนาะเผื่อไปทะเลก็ไปใช้รุ่นที่เป็นสีส้มนะคะ ตัวนั้นจะกันน้ำต่อไปนะคะ cleansing ที่ใช้อยู่ตอนนี้นะคะ จะเป็น cleansing ของ Lancôme นะคะ ตัวนี้จะเป็น Eye Makeup Remover นะคะ ทุกคนคือพิมพ์จะเอาไว้ใช้เช็ดบริเวณรอบดวงตากับปากเท่านั้นนะคะ ตัวนี้คือก่อนหน้านี้เคยซื้อไซส์ใหญ่แล้วมันใช้ได้นานมากทุกคนกว่าจะหมด เพราะว่ามันใช้เช็ดแค่แบบตากับริมฝีปากนะคะ ก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นไซส์เล็กแบบนี้นะคะ พกพาง่ายด้วย ตัวนี้เป็นอีกอันนึงที่แบบอยากแนะนำคือใช้ดีมากๆ ทำความสะอาดพวกเครื่องสำอางหรือมัสคาร่าที่เป็นพวก waterproof กันน้ำค่ะทุกคนทำความสะอาดออกแบบง่ายมาก เครื่องสำอางที่แบบล้างออกยากๆนะคะ ทุกคนบริเวณรอบดวงตาอะไรเงี้ยเราถูแรงไม่ได้ใช่ไหมคะอยากแนะนำตัวนี้เลยคือดีมากๆ ตัวนี้เวลาจะใช้นะคะ ก็ให้เขย่าก่อนนะคะ ทุกคนให้น้ำกับน้ำมันนะคะมันผสมกันก่อน แล้วก็หยดลงสำลีนะคะ แล้วก็แค่แปะทิ้งไว้บริเวณรอบดวงตาทุกคน คือยังไม่ต้องถูเลยอะคือแปะทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะค่ะทุกคน แล้วค่อยๆแบบเช็ดออกเบาๆทุกคน มันออกง่ายออกเกลี้ยงคือแบบดีมากๆ มันจะมันนิดๆตอนเช็ดนะคะ แต่ก็ล้างออกง่ายนะคะ หลังล้างเสร็จก็คือไม่มีความมันติดเลย เป็นตัวที่ซื้อซ้ำใช้วนหลายรอบแล้วนะคะ ตัวนี้ ต่อไปนะคะเป็น cleansing ของ CLARINS Velvet Cleansing Milk นะคะ อันนี้จะเป็น cleansing ที่พิมพ์เอาไว้ใช้ทำความสะอาดบริเวณผิวหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น cleansing เนื้อน้ำนมเวลาทำความสะอาดเครื่องสำอางนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นวดวนไปบนผิวหน้านะคะ ทุกคน มันก็จะช่วยละลายเครื่องสำอางต่างๆ ให้หลุดออกมาแบบดีมากๆ แล้วก็จะเอาน้ำนะคะ ใส่สำลีหมาดๆแล้วก็เช็ดออก หรือว่าใครจะล้างหน้าเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น cleansing ที่แบบอ่อนโยนแล้วก็กลิ่นไม่ฉุนนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมทาผิวของ CUTE PRESS นะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Ideal White Brightening Body Lotion นะคะอันนี้ก็จะเป็นครีมทาผิวที่ใช้ในช่วงเช้านะคะ ทุกคน คือเนื้อโลชั่นตัวนี้มันบางเบา ซึมลงผิวแบบเร็ว แล้วก็ไม่เหนอะหนะ ใช้ช่วงเช้าก็จะรู้สึกสบายผิวนะคะ คือตัวนี้เป็นโลชั่นทาผิวที่ผสมกันแดดเข้ามาด้วยนะคะ แต่ถ้าใครออกไปข้างนอกต้องเจอแดดแรงๆนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กันแดดทาทับอีกรอบด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นสูตรที่เพิ่มความขาวกระจ่างใสให้ผิวนะคะ ทุกคนเป็นสูตร whitening นะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นครีมทาผิวของ Lubriderm นะคะ เป็นสูตร Advanced Therapy Lotion นะคะ ตัวนี้พิมพ์ก็จะเอาไว้ทาตอนกลางคืน ตัวนี้เป็น moisture เนื้อเข้มข้นนะคะ ทุกคนเหมาะกับคนที่แบบผิวแห้ง ผิวแห้งมาก หรือว่าแห้งจนคันนะคะ ตัวนี้ก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวได้ดีนะคะ ตัวนี้คนผิวแพ้ง่ายใช้ได้นะคะ เพราะว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำหอม ทาลงผิวแล้วรู้สึกว่ามันให้ความชุ่มชื้นดีนะคะ เวลาที่เรานอนห้องแอร์อากาศเย็นๆนะคะ ผิวมันก็จะแบบไม่แห้งกร้านเนาะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครีมทามือของ YVES ROCHER ค่ะ ใครที่แบบระหว่างวันอะล้างมือบ่อยๆ แล้วมือแห้งนะคะ อยากแนะนำตัวนี้เลย พอทาค่ะมือมันจะนุ่มชุ่มชื้นเลยทันที ตัวนี้ค่ะเนื้อครีมอะมันซึมลงผิวเร็วนะคะ ทุกคนหลังทาค่ะเราสามารถหยิบจับของได้ต่อโดยที่ไม่มีความเหนอะหนะรำคาญใจนะคะ หรือถ้าใครกลัวมือเหี่ยวนะคะ ก็แนะนำว่าให้ทาบำรุงก่อนนอนไว้ทุกคืนก็ดีค่ะ ขนาดมาแบบกำลังดีนะคะ พกติดตัวไว้ใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสกินแคร์ที่ใช้อยู่ในช่วงนี้นะคะ ถ้าใครสนใจตัวไหนก็ลองไปใช้ตามกันดูได้นะคะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีสกินแคร์ตัวโปรดที่รู้สึกว่าเอ้ยมันใช้ดี ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะคะเผื่อพิมพ์จะได้ไปตามๆบ้างค่ะ และใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการรีวิวสกินแคร์จากผู้ใช้จริง และอัปเดตเคล็ดลับดีๆกันได้ที่นี่ค่ะ วันนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย